เดวิดเล็ก เดวิดเล็กแดงน้ำเงินดอกรัก
เอาไอ้หนูออกได้ต้องออกแล้วเฮ้ย
เอา ยกแรกจดจดจ้องจ้องทักทายกันเบาๆเอา
ต้องเรียกศรัทธามวยห้ายกเรากลับคืนไม้ได้
เออ
เออ
ดอกรักขยับเข้าหา เดวิดเล็ก
แพ้น็อกไม่มีใครว่าเพราะของมันโดนกันได้
ผมไปคมค่อยว่าดี
เออขึ้นมาต้องสู้
อ่า
เออ
ขยับขยับจ้องจ้องมองมองออกได้ออกทำได้ทำ
เออ ไม่มีแล้วลูกเขี่ยเนี่ย
ชกให้มัน เอาขยับขยับ
เออต้องเรียกศรัทธาเฮ้ยศรัทธาเราต้องมาแล้วมวยห้ายก
ขยับขยับเข้าหาดอกรัก ยัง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 ออกได้ออกทำได้ทำรอจังหวะดอยชิงชันเดี๋ยวเชิญก่อนเอายังไงแข้งขวาเดวิดเอา ทำได้ทำออกได้ออกเดวิดดอกรัก ขยับขยับ ยังไง
ใกล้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 ๆลูก
ยังไง
เออ
หมดยกที่หนึ่ง
ไอ้คู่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 เอกต่อยที่หลัง เออคู่เอกต่อยที่หลังให้เขาเบิกไปเลย
มา ยกที่สองแล้วออกได้ออกดอกรักขยับเข้าหา มาดิเดวิดเล็กเอาแข้งขวาดอกรัก เอาขยับขยับยังไงดอกรัก ขยับขยับออกไม่ออกทำไม่ทำใกล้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 ขยับแล้วขยับแล้วเอาบาดมาดอกรัก เดวิดล็อกเสียบดอกรักเอาแล้วครับท่านผู้ชม ดูการรัดดูการ จับใครได้เปรียบเสียเปรียบเสียมวยดูดี มาขยับเอาแข้งซ้ายเดวิดแข้งซ้ายทีบแข้งนี้เอาปัดมาดอกรัก ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกเสียบไม่เสียบตีไม่ตีใครตีใคร ยังยังไม่ตีกรรมการแยก เอาชก ขยับขยับ ขยับ ใกล้ๆไม่ต้องหนี แข้งขวาเดวิดเล็ก ดอกรักเสียบ เสียบดอกรักเสียบดอกรักยังไงเข้ามาเสียบดอกรักโอ้โห เอานอกกับใน นอกในชม ยัดบาดมาดอกรักเอาแข้งมาเดวิดแข้งขวาเดวิด เดวิดเล็กเอา ดอกรักรับเสียบ ยังไงตีไม่ตีไม่ตีกรรมการแยกแยก เอาแล้วครับท่านผู้ชม ดอกรักยังเดินเข้าหา มาดิมาดิเดวิดเล็ก แข้งขวาดอกรักลูกนี้ เอายังไงเดวิดคืนยังไง เดวิดเล็กจะคืนยังไง รัดรัดดอกรักรัดรัดตีไม่ตีเตียบเข้าไป โอ้ย เอาเอาเอา เดวิดเล็ก หมดยกที่สอง
เอามีการเนี่ยจ่ายค่าตัวมวยคืนนี้ได้ทั้งคืนเลย โอ้โหทำไปได้ยังไงเนี่ยเสียเบิร์ดเนี่ย
จัดใหญ่จัดเต็มเสียเบิร์ด
โอ้โหจัดใจจัดเต็มเนี่ย โอ้โหจัดไปทำจัดไปได้ยังไงเนี่ยคู่เอกแก่นคูณโชคบุญยัง
เอา
นี่ก็ชกระดับคู่เอก เอ่อ กลุ่มลุกขึ้นใหม่ของศึกสอสมหมายละเนี่ยคู่เอกรายการช่วงที่สองอ่ะ
อ่า อ่ามาดูหน่อยกันต่อครับสำหรับ คู่นี้เดวิดเล็ก กับดอกรัก เดวิดเล็กมีอะไรทำต้องทำแล้วตอนนี้ไม่หนีแล้ว ดอกรักยับขยับขยับเข้าหา เอา ยังเดินเข้าหาดอกรักมันมายังไงล็อกล็อกเหยียบดอกรัก เดวิดเล็ก
มานอกของนายในของยู มาโยกขยับไป มา
เอา เอา ออกได้ออกเดวิดเล็กออกได้ออกทำได้ทำ ไม่ต้องรอแล้ว
แม่มันตัวอย่างสูงเลยมันจะไปกอดเอวต่ำไปเลย มา
ขยับขยับดอกรัก มัดมามัดขวา เอา ล็อกล็อกล็อก ใครที่ใคร
เอาเอามา
หมัดมาอีกแล้วดอกรักขวาจับตีใครที่ใครเอาแยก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  เดวิดเล็ก เอา มีอะไรต้องใส่ให้หมดแล้วเดวิดเล็ก ไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะ ดอกรักขยับขยับตีง่ายยักเข้าหา ยังไง
โย
มา ใครจะออกก่อนทำได้ทำเดวิดเล็ก ออกได้ออกทำได้ทำ ไม่มีอะไรให้ทำต้องทำ หมดยกที่สาม
หมอจะได้ไม่หลับเร็ว ไอเดวิดมา ต้องมีแล้วศอกอะเร็วมา รออะไรเร็วยกที่สี่ ไม่สู้ไม่มีรู้ประตูชนะนะมา เอา มึงไม่เดินอีกแล้ว ลูกพี่ก็สั่งเดินยังเดินมึงไม่เดินเอา
ต้องหาจุดเปลี่ยนนะครับสำหรับ เดวิดเล็ก ต้องมีจุดเปลี่ยนนะ
เอ้ยยังยังยังเหลืออีกยกนึง อ่าไม่แตะ มึงยืนเต้นมึงเอาเอากำลังไปต่อยซะดีกว่ามึงยืนเต้นอีกเออออกสิ มึงมายืนเต้นหมดกำลังเลยเนี่ย เอา เอาแตะเหมือนกันอีกแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันแตะกันอีกเดี๋ยวมันแตะกันอีกเอาแตะแตะเอาแตะไม่แตะเอา มึงจะแตะกันทำไม เออ
แล้วถ่ายไหม
เชียร์ก็รอเชียร์อยู่ครับเดวิดเล็ก ออกได้ต้องออกลูกทำได้ทำ เอ้า อยู่วงนอกแล้วเขาเปิดโอกาสให้เราแล้วเราต้องทำ
อ้าวแตะแตะอ้าว
ไม่ต้องแต่แล้ว
สามแตะแล้วสามแตะแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวแตะที่สี่ต้องมี
อ้าว
อ้าว อ้าวแตะที่สี่มีไหม อ่ามา เอา
ว่าแดงไม่สู้ แดงไม่
เดี๋ยวลงไปข้างล่างดูที่หมดยกห้าลงไปข้างล่างมันจะยืนไปยืนแตะกันหรือเปล่า ดูดิเอายกที่หก
กดติด
เออไอ้ห่าพี่เลี้ยงมึงสอนดีทั้งคู่เลยว่ะ
กดติดตามนี่ YouTube อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาช่องกู
เออกด YouTube
อันนี้กดหยุดไว้ก่อน
อ๋อพี่เลี้ยงบอกไม่ให้แตะเอออาจารย์นี่บอกไม่ให้แตะของฝ่าย
ตอบแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้ว ต่อต่อ อยู่แถวนี้เหรอ
ผมอยู่วังแอนครับ
ฮะ
วังนกแอ่น
เอายกสุดท้ายจะทำอะไรทำเลย
อ๋อมาเลย นึกว่านึกว่าไปดูมวยเรื่อยๆจ้างไลฟ์สองร้อย
เออ
ได้รับอย่างเดียวไลฟ์อย่างเงี้ยไม่ได้เวทีอะ
อ่า เอาตีละครั้ง
เอา
ละครั้งไม่ต้องรอแล้ว
ต้องรอแล้วแบบนี้
เออมันไม่ออกอะ
ตีโลดตีโลดตีโลด
เออตีโลดเลย
น้ำเงินดิเหี้ยก็แดง
ไม่ต้องไปฟังนะ
แดงมันน้ำแดงนะ
เออไอ้หามีไหมเนี่ยย้อนยุคมีไหมเนี่ย
เอาฝากประชาสัมพันธ์
มีไหม
น้ำเงินน้ำเงิน
เดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์วันที่สามมีนามวยดี
สิบสามที่ไหน
บ้านกลาง
เอาบ้านกลางของ
วัดในนิมิตธรรมรามนายกเอจัด
ตอบเลยตอบเลยตอบแดงเลย
นายกเอ